ครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผม วันนี้ก็น้องนิวมีพัสดุมานะครับ จากเคอรี่นะครับผม
เบอร์ไทย
เราจะมาดูกันว่าวันนี้
แม่หมอมาดูนี่
น้องนิวได้ F อะไรจาก FC นะฮะมันมีรูเหมือนหนูกัดก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผม น้องนิวดีใจไหม นอนไม่หลับเลย
ว้าว
ไม่เล่นเลยนะฮะไม่เล่นเลยนะฮะเป็นอะไร เป็นอะไร ชอบใจไหม
อย่าเพิ่งกันอย่าเพิ่งเราต้องเปิดตัวอย่าง
เป็นอะไรชอบใจไหมคือ เสื้อดำ
ว้าวเสื้อของ Adidas
เสื้อดำของ Adidas นะครับผมใช่ไหม
โอ้ของแท้นะดูดิ
ของแท้เปล่าแกดูที่เกาดิแกดูของแท้เปล่า
เบอร์ L นะเบอร์ L นะ
เบอร์ L เบอร์ L เบอร์ L ของสิ่งชิ้นแรกนะครับ ไม่ใช่ของแท้ก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นน้ำใจของ FC นะครับน้องนิวดีใจมากนี่นะฮะ
จะได้อยู่โอ้
ใส่ได้อยู่
ดูดิ
ฮะ คืออะไรอ๋อปั๊มนูนอ๋อปั๊มนูน Adidas ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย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 
มีการว่าด้วยนะ หนึ่งตัวผ่านไป
หนึ่งตัวผ่านไป แล้วได้ยินว่าน้องแก้ว5 6 7ของน้องแก้วเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่า วันนี้จะออก ฮานอย <laughs> ปกตินะครับ เลขที่ออกก็คือ967นะครับผม วันที่2เลยนะครับของวันนี้นะครับของแม่หมอแก้วนะครับผม
อุ้ยทำไม 6 7
นะครับเมื่อวานนี้
มาดูกัน
ออก 572นะครับผิดไปตัวเดียววันนี้ก็
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ผิดไปตัวเดียวนะฮะเดี๋ยวดูชิ้นที่2นะครับว่าเป็นอะไรนะฮะ
โอ้ลาคอส
ฮะจริงเหรอ
เป็นของลาคอส
เฮ้ยจริงดิว้าวว้าวว้าวนะฮะโอ้
เสื้อ
ไม่ต้องแกะตรงนี้ไม่ต้องแกะหรอกรู้ยี่ห้อแล้วรู้ยี่ห้อแล้วนะครับผม ว้าได้เสื้อที่2เป็น คอกโคไดนะครับเป็นตาจระเข้นะครับผม
เอาเหรอ อะไรซูพีมผัด
อันนี้ซุปเปอร์มีนะครับผมซุปเปอร์มีนะครับแฟนอ๋อเป็นของแวนนะ
ซูพรีม
เป็นของแวนว้าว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 นะครับโอ้มีแต่แบรนด์เนมใช่ของนิว
อันนี้ก็ไซส์ M นะอันนี้คือ ของนิวใช่ไหม ว้าว
มีแต่ของนิวหมดเลยนะครับต่อชิ้นต่อไปชิ้นที่3นะครับผมเชิงเชิงเป็นอะไร PS
คืออะไรอ่ะ
PS PS ชับชับปะชับ
ไม่เคยได้ยิน
ครับผมอันนี้ยี่ห้อนี้ก็ แบรนด์เนมอีกอันเหมือนกันนะฮะแต่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะฮะ
หายไปแล้ว3ตัวใช่ไหม3 ตัว3 อีก4ตัวแล้ว
ผ่าน 4ตัวแล้วนะครับผมต่อไปชิ้นที่
สีชมพูหวานแหวว
5สีชมพูด้วยจริงเหรอ ชึบโอ้โหเป็นอะไร
ว้า วอะไรเนี่ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
โอ้โหเป็นอะไรนะฮะ โอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะฮะมีซินด้วยนะฮะ
อุ้ยอันนี้เบอร์อะไรวะเบอร์อะไร
ไม่รู้ยี่ห้อเลยนะครับผมนี่
เขาก็ไม่รู้เบอร์ด้วยนะ
นะให้พ่อดูด้วย
เบอร์ L เบอร์ L
ให้พ่อดูเป็นแบรนด์อะไร Double อะไรนะ Double O นะครับผมของ โอ้โห สีชมพูนะครับหวานแหววนะฮะ
ถูกแล้วมา
โอ้ตัวที่
ตัวที่ห้าหกใช่ไหม
ตัวนี้5ตัวที่6ใช่ไหม
หกแล้วหนึ่ง สี่ห้าแล้วตัวหก
ตัวที่6
สีชมพูเหมือนกัน
นั่นคือดึงดึง
เฮ้ยของอันนี้
สีชมพูเหมือนกัน ของ อ๋อของโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยอะ
มีแต่ของเป็นเนาะเป็นยี่ห้อมันมีของที่มันมียี่ห้อ
แบรนด์เนมหมดเลยอะ มีของยี่ห้อหมดเลยนะครับผมโอ้น้องนิวได้เสื้อใส่เสื้อยี่ห้อด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
โอ้โหมีแต่แบรนด์เนมทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวที่อะไรนี่ตัวที่หกไปแล้ว
ตัวที่6ไปแล้วหมดยังโอ้ยังไม่หมดตัวที่6แต่นั้นตัวที่ปะตัวต่อไปแตนแตนแตนโอ้โหตัวที่ 7เอาเป็นสีฟ้านะครับผม
แต่ ตัวเดียวกันให้ อ๋ออันนี้
อันนี้ก็
อันไหนนะ
โอ้ ยี่ห้อเดียวกับ Double O นะฮะ CC ตัวเดิมนะครับผมยี่ห้อเดิม
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
สรุปแล้วได้กี่ตัว
8ตัวไหมใช่
ฮะ นับดิ 1 2
1 2 3เป็นยี่ห้อเดียวกันนะนี่ยี่ห้อเดียวกัน
3 ตัว ยี่ห้อเดียวกัน3ตัวนะครับผม แล้วก็ตัวที่4นะฮะ ตัวที่5นะครับผม ตัวที่ 6
โอ้ เดี๋ยว
ตัวที่ 7ตัวที่7นะครับตัวที่7นะตึ๊ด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 6
จะพับดีๆก่อน
6 7ตัวนะครับผม
พับ
โอ้แบรนด์เนมล้วนเลยนะฮะ
นี่จะใส่ถุงก่อน
สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ
นี่จะใส่ถุงก่อน
ตัวนี้จะเป็น Adidas นะครับผม TFC วันนี้เน้นนั่งเน้นหนานะครับน้องนิวได้รับของยางรับของยางนะฮะ
ได้แล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้น้องนิว ชอบไหม
ชอบมากๆเชื่อไหมว่านิวไม่ได้นะถ้าไม่มีสี
ชอบมากๆเลยนะฮะ
เสื้อผ้าแต่ละตัวตอนนี้เสื้อคามนี่ก็เหมือนกัน แต่ก่อนนะ
ก็ไม่เหนื่อยจีก็ไม่ได้นุ่งเลย
ถ้าสมมุติว่า
มันบอกมีมาฝาก
เสื้อคามที่ป้าแตนขายใช่ไหมถ้ามันไม่มี FC อ่ะ นิวก็จะไม่ได้ใส่นะถ้าไม่ได้ให้มี FC ซื้อให้เพราะว่าตัวหนึ่งมัน200เท่าไหร่นะ
มันแพงเนาะ
ตัวหนึ่งมันก็200กว่าแล้วเราขายผักขายอะไรแต่ละวันมันก็ ใช้ค่าใช้จ่ายแค่อยู่กินนี่ก็เยอะแล้วเราไม่ได้ซื้อหรอกค่ะแต่ก่อนเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณใช่แล้ว
ถ้าไม่มี FC ซื้อให้นะครับผมน้องนิวก็ไม่ได้ใส่นะก็ไม่ต่างกับแอดนะครับผมแอดก็เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้พอก็
ยิ้มเลยนะฮะ ทีแรกว่ากะจะทำไว้เป็นคลิปพรุ่งนี้นะครับผม
ใช่แล้วไม่นิวตื่นเต้นไงแบบ
เต้นไม่ได้
นะฮะกะว่าจะ
เต้นแรงๆ
ใช่ คุณแม่ก็ทำกับข้าวอยู่ฝั่งโน้นนะฮะก็กะว่าจะทำเป็นคลิปพรุ่งนี้นะฮะตอนนี้คุณแม่ก็ทำกับข้าวอยู่นะฮะอยู่ข้างเตานะครับผม
เอามาดูหน่อยนะ เอามาดูหน่อยลูกนะปลานะปลานะเร็วๆแม่จะกลัวปลา
นี่นะฮะ ก็บอกว่านิวตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นนิวบอกว่าเปิดวันนี้พ่ออยากเปิดอยากเปิดนะครับผม
เร็วๆ เอาปลามาให้แม่กันหน่อยนะ
ไม่กล้าใส่นะจริงๆ
นะเราก็ น้องนิวบอกไม่กล้าใส่ <laughs> นะฮะ
แกะมาเลยมันนักแกะมาเลยลูก
เราก็เลยอะนะฮะเราก็เลยทำมาตื่นมาทำคลิปนะครับจะให้ FC
อันนี้เป็นของเคอรี่ใช่ไหม
นะครับ FC ได้ดูนะครับผมบอกว่าโอ้เสื้อสวยมากนะครับเป็น แบรนด์เนมหมดเลยนะครับ
นี่จะพับยังไงให้มันเหมือนเขา
ที่บอกว่า ไม่น่าเชื่อนะครับ FC น่ารักมากนะครับผม แล้ววันนี้ก็ได้ยินว่า FC จากอเมริกาก็จะส่งของมาให้ด้วยนะครับแต่แอดยังงงอยู่เหมือนกัน
บ่แม่นอันอเมริกาบ่อันนี้กัน
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เยอรมันบอก
เยอรมันหรือเปล่า ไม่หมายถึงว่าของที่จะมาส่งวันนี้อยู่ในไลฟ์สดเห็นบอกเป็นเยอรมันนะ
เยอรมันบอกที่เคอรี่นะ
ต่างหาก ไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่
แล้ว
นี่พับเหมือนเขาแล้ว
เอาซองมาดูดิว่า FC คือใครนะครับผมแน่นะฮะตึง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 เดี๋ยวให้พ่อดูนะให้พ่อดู
ส่งนะคะผู้ส่ง
เดี๋ยวให้พ่อดู
มันไม่มีนะ
มีต้องมีสิ อ๋อเป็น SM Fashion Shop นะครับผมโอ้นะครับ
อุ้ย
มี PFC บอกอยู่นะครับของSM Fashion Shop นะครับโอ้แปลว่านี่ก็คือ แบรนด์เนมหมดเลย โอ้ my god
จังหวัดละจักพันเกะ
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
มันกี่บาทนี่ต่อแต่ละตัวเนี่ย โอ้โห
ไม่เอาจริงๆนะตัวเท่าไหร่อ่ะมันแพงขนาดเลยเหรอ
แพงสิ
จะเป็นนุ่งลิ้นแล้วจะโตลิ้นแล้วเอา
แพงมากนะแต่ละตัวเนี่ยถ้าแบบว่ามาจาก
ไว้เอา ไว้นุ่ง
นะฮะต้องขอบคุณ FC นะครับ โอ้แต่ละตัวนี่ก็คือ
เอาไว้นุ่งเป็นการงาน
ยี่ห้อมันเลยเด้อเด้อสุเจ้าเด้อมีแต่ตัวยี่ห้อ
ใช่จริงๆนะเอาจริงลาคอสก็ ดูลาคอสอะดู
โอ้ my god
ตาลาคอสอะดูไม่ได้ลอกเลียนแบบนะ
ปา โต ปาโตอันนี้ก็ตัวนี้ก็ไม่ใช่ถูกเนี่ย
แล้ว
โอ้โหนะครับโอ้โหนะครับ นี่ซุปเปอร์มีนี่ก็อ๋อร้อยจีนะครับผม
ซูเปอร์มีอะไรซูพีม
ในหละซูพี
ซูพีมไม่ใช่ซูเปอร์มีซะหน่อย
มันอ่านว่ายังไงนะครับ FC คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ซูพรีม
เขาอ่านว่าซุปเปอร์มีหรือว่าซูพีมนะครับผม
ซูพรีม
นี่อ่านว่าไอ้จระแขหรือเปล่านะฮะอันนี้ตาแขนะฮะ อันนี้ตาแขนะครับ
ทุกคน
นี่ตาแขนะครับนี่
พ่อพงไป
ก็แขจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูแขนะครับนี่ แขจริงๆนะครับผม หรือว่าคอกโคไดนะครับไอ้ตะเข้นะครับผมนะฮะแขจริงๆนะครับไม่ได้แขเล่นๆอันนี้ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อจริงๆเลยเนี่ยยี่ห้อแต่ไม่รู้ ราคามันจะตกที่เท่าไหร่นะครับต้องขอบคุณ FC นะครับที่ส่งมาให้น้องนิวนะครับผมน้องนิวขอบคุณคุณพี่ FC หน่อยที่ส่งมาให้
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราพับเสื้อก่อน
ทั้งหมด7ตัวนะครับน้องนิวได้เสื้อใหม่หมดเลยแบรนด์เนมหมดเลย ไอ้ยะนะครับผม
พับแล้ว มันอาจจะไม่เหมือนเก่า แต่มันก็
ไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้แบตพ่อจะหมดแล้วนิวเอ้ย
แป๊บนึงนะ
9 นาทีแล้วนิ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 วขอบคุณ FC ก่อน
ก็
ครับผม
ขอขอบคุณนะคะ ป้าป้าแม่แม่ FC นะคะที่ แบบใจดีนะคะเอ็นที่เอ็นดูนิวกับน้องๆนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ FC ที่ส่งของมาให้นิวนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ หวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
รักแม่ไหมครับ
รักแม่สิคะ
รักรักรักแม่แม่ทั้งหลายนะครับผม
ใช่ค่ะ
ใครคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ